สวัสดีทุกท่านครับนั่งตามสบายครับ ก็ <coughs> ขอเกริ่นเลยฟังสักนิดหนึ่งนะครับคุยสักนิดหน่อย อาทิตย์หนึ่งเราก็ได้เจอกันทีวันนี้มีนางแบบเดินโชว์หน้า <laughs> เวลาอาจารย์พูดด้วย วันนี้เป็นพวกที่หน้าใหม่ทั้งนั้นนะครับ เก้าสิบเก้าจุดห้า ทั้งนั้นเลยเพราะนั้น ก็ ขอบคุณที่ให้เกียรติสถานธรรม ที่ศูนย์ฝึกภาวนาแห่งนี้นะครับที่มากัน ก็มีเรื่อง จะต้องคุยกับพวกใหม่ก็คือเดินจงกรมคงเป็นแล้วนะ เดินแบบนี้ล่ะ ถ้าเดินนานๆเนี่ยนั่งสมาธิมันก็จะได้นานๆเมื่อนานๆแล้วจะเกิดพลัง พลังนี้ มันจะทำให้เรา มีพลังจิตที่เข้มสามารถเรียกเงินเรียกทองก็เรียกพลังจิตนะครับ เพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิถ้าเดินจงกรมจะนั่งนานได้นานถึงสองชั่วโมงถ้าเดินจงกรมครึ่งชั่วโมง เดินได้สองชั่วโมง นั่ง เลยครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวอาจารย์ช่วยอีกแรง นั่งคือการปลุกเสกตัวเรา พุทโธสัมมาละหังยุบหนอพองหนอ หรือไม่ท่องอะไรเลยก็ได้ จริตแต่ละจริตไม่เหมือนกันแต่ทุกสำนักนี่อยู่ไหว้พระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นใครชอบแบบไหนเอาแบบนั้นสไตล์ใครสไตล์มัน เมื่อจำแบบนี้แล้วเอาไปนั่งที่บ้านแล้วถึงเวลาก็มานะครับสักสี่ห้าครั้ง รุ่นแล้วรุ่นเล่าที่กลับไปแล้ว ได้วิชาของพระพุทธองค์ตามแนวของสายพระป่าที่อาจารย์สอนให้นั้นอยู่ดีมีสุขกันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นพวกมาใหม่ก็ตั้งใจ ไม่ใช่ว่า นั่งแล้วจะได้อะไร ท่านอยู่เก่าๆจะรู้อาจารย์ยกตัวอย่างมาประจำก็คือหลวงพ่อคูณ นั่งแล้วจะได้อะไร นั่งหลับหูหลับตาไม่ทำหากินจะได้อะไร หลวงพ่อคูณรวยเพราะนั่งสมาธิ หลวงพ่อคูณไม่รวยเพราะไปขายลูกชิ้นปิ้งอยู่หน้าวัด นั่นคือพลังจิตของท่าน คนมาหาท่านกราบเท้าท่านไม่พอเอาตังค์ให้ท่าน คนทุกคนรู้จักท่านหมดเลย แต่ท่านไม่รู้จักใครเลย นั่นเป็นผลจากการนั่งสมาธิ เอ่อจะมีเบรกเป็นช่วงๆสลับรายการอาจจะถือสานะครับนี่เป็นหลานบ้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิการปลุกเสกตัวเราให้ได้ลุกอยู่ดีมีสุขแต่เราไม่รู้ วันนี้ซัดเซพเนจรมาเจอกันแล้ว ที่มาเจอกันเพราะบุญเก่า ครั้งหนึ่งเคยทำบุญร่วมศาลากันมา เคยช่วยผมมา ชาตินี้มาเจอหน้ากันให้ผมช่วยมั่งก็เท่านั้นเองเราเสมอกันไม่ใช่อาจารย์ศุภกิจฝึกสมาธิมาสี่สิบห้าปีแล้วนะเป็นผู้วิเศษไม่ใช่นะครับเราบอกชี้แนะเป็นวิชาพระพุทธเจ้าผมทำได้แล้วพวกคุณทำเถิด เมื่อก่อนอยากได้บ้านสักหลังใจจะขาด เดี๋ยวนี้มีทั้งหมดสี่สิบกว่าหลังจุดได้สี่ร้อยกว่าคนเลี้ยงข้าวคนปฏิบัติธรรมสามมื้อสามวันสามคืนฟรีทุกรุ่นซื้อของดีๆจากแมคโครโลตัสให้กินอย่างดีถือว่าบุญได้ทานได้ให้ศีลให้ สี่สิบสามรุ่นแล้วครับยังไม่หมดเลยนั่นผลจากการนั่งสมาธินี่ขนาดเสี้ยวเล็บขี้ตีนของหลวงพ่อคูณแค่นั้นเองนั่นผลจากการนั่ง นั่งเถอะครับ ดึกเช้าจะได้เย็น เราจะรู้ทันทีนั่งใหม่ๆของกินของใช้จะมา นั่งไปนานๆทรัพย์สินคารจะมาเด็กนั่งสมาธิจะเรียนหนังสือเก่งจำง่ายลืมยากไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าคนอยู่ในวัยทำมาหากินนั่งสมาธิจับแล้วก็เป็นเงินเป็นทอง เงินงานมันระวางความรักไม่ต้องไปทุกข์กับมันหรอกครับ สูตรบ้านนี้เมื่อยามลูกศิษย์ที่มาใหม่ปีกหักล้มแล้วล้มเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า ก็จะบอกว่าปะ กูสอนให้มึงละมึงกลับไปนั่งให้มันตาย ไม่ตายจะได้รวยไม่รวยก็ให้มันตายไปซะ แล้วเวลาตายศพจะได้สวยไม่ต้องไปผูกคอตายแล้วก็โดดตึกตาย ไม่มีใครตายสักคนนะครับ มีแต่รวยกันหมดแต่มันเอาไม่จริง นั่งโทร ติดโทรทัศน์ ตอนนี้นิยายเริ่มจบลงแล้วจะขึ้นเรื่องใหม่ ติด Facebook ติด iPad ติดเกม ทุกรุ่นทุกวัย ไม่เคยดูตัวเองเลยว่า เราบริหารจัดการเวลาได้ขนาดไหน เรา รู้ตัวเราหรือไม่ ถ้าคนแก่คนเฒ่านั่งสมาธินะครับไม่ป่วยไม่ไข้แล้วครับหลวงปู่หลวงตาที่นั่งสมาธิเนี่ยผมจำได้แม่นเลยหลวง หลวงพ่อตมะตายปีสี่เก้าอายุเก้าสี่ นั่นผลจากการนั่ง แล้วท่านก็นั่งอยู่ที่วัดโน่นนะครับอยู่ที่ เมืองกาญนะ มีแต่คนแห่แหนไปหาท่าน ข้ามน้ำข้ามภูเขาไป เพราะนั้นนั่งตัวเราดีครอบครัวเราดีไม่ตกทุกข์ได้ยากเงินทองไหลมาเทมานั่งใหม่ๆของกินของใช้จะมานั่งไปนานๆทรัพย์สินคารจะมา ไอ้บ้านรถยนต์ที่ดินหนี้สินวันนี้ให้จำไว้นะครับถ้ามันนั่งมันแล้วก็จะหลุดล่วงไปด้วยดีนะครับอย่าไป วิ่งวนไปทั่วเลย ตัวเราไม่ผูกเสกตัวเราแต่ไปร้องขอเราไม่นั่งบุญมันมีบารมีถึงพวกท่านทั้งหลายมาในวันนี้เหมือนรถยนต์ ครบสามสิบสองก็รถใหม่เอี่ยมป้ายแดง นะครับถ้าอะไรขาหักแขนขาดนะครับบางส่วนชั้นไหนชำรุดก็เหมือนรถเก่าๆมันวิ่งไม่ได้ มันไม่มีน้ำมัน บุญมันมีครับนี่เป็นบุญมานั่งต่อหน้าแหละบารมีไม่ถึงมันขาดการนั่งสมาธิ ต่อให้ปอร์เช่ขนาดเนี้ยแพงๆไม่มีน้ำมันมันก็วิ่งไม่ได้ บุญมันมีบารมีไม่ถึง มันไปไม่ถึงเป้าหมายตรงนั้น นั่งให้เลยครึ่งหนึ่งชั่วโมงพวกทำการค้าต้องได้นั่งให้ได้หนึ่งชั่วโมง นะครับยี่สิบห้าปีวันนี้ที่สอนลูกศิษย์ นะครับพวกเก่าๆใหม่ๆก็จะจำได้นะครับว่านั่งมากๆได้เงินมากๆทำงานน้อยๆถ้านั่งน้อยๆตะเกียกตะกายเยอะกว่าจะได้มันทุกสารพัดทุกจะไปรออะไรตรงนั้นยังมีโอกาสอยู่ หายใจทิ้งไปวันๆหนึ่งนะครับพ้นนั่งให้เลยครึ่งนะครับ แล้วอาจารย์จะช่วยอีกแรงหนึ่งอย่าร้องขออย่าโวยวายนะครับว่าอย่าไม่ทุกข์กรรมของกูต้องมีกูไม่ทำบุญกูไม่ทำทานกูไม่หมั่นภาวนากูเป็นคนดื้อรั้นมันจะเป็นไปตามกฎแห่งกรรมตรงนั้น เมื่อเราทำบุญทานศีลภาวนาบุญทานศีลภาวนาไม่ใช่ว่านั่งสมาธิอย่างเดียว เนี่ยวันนี้จบพวกนี้ก็พาลูกศิษย์ไปเทเทปูนหล่อพระสิบเมตรนะดอนมะนาวแล้วครับสุพรรณก็ไปแล้วนะครับแล้วก็เลยเข้าเมืองกาญไปอีกนะไปดูสถานธรรมของตนเองนะกำลังขยายงานออกไปเยอะมากมีทั้งสมาธิพื้นฐานกับวิปัสสนานะครับก็เตรียมงานก่อนเข้าพรรษาฉลองพระเจ้าทันใจที่เมืองกาญจนบุรีด้วย นะครับก็เตรียมงานเพราะฉะนั้น นั่งให้เลยครึ่งถ้ามีปัญหาสงสัยอะไรทุกเสาร์อาจารย์เปิดอบรมอยู่แล้วให้มาถาม อาจารย์นั่งแล้วตัวใหญ่ขึ้น ตัวเล็กลงหายใจไม่ค่อยออกนั่งแล้วร้องห่มร้องไห้ นั่งแล้วสั่นไปทั้งตัวแสดงว่าสงสัยจะมีองค์นะอาจารย์ อาจารย์ก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ มันเป็นอาการปีติของคนที่นั่งใหม่ๆบางคนน้ำตาไหลพราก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  นะครับ พยายามนั่งให้หลุดตรงนั้นให้ได้มันก็จะฝังย้อนรอยจิตใต้สำนึก มีความเศร้ามีปมด้อย เมื่อนั่งมากๆจะเกิดพลังขึ้นก็จะเขิมเกริมหาว่ากูมีองค์มีร่างกูมีฤทธิ์มีเดชมีชามีอำนาจ มันไม่ใช่ จิตมันหลอน จิตมันหลอก นั่งแล้วเกิดดับ คนนั่งคนไหนนั่งสมาธิไม่เห็นเป็นคนมีบุญ ใจไม่สารแหนเสียสายไปเรื่องของชาวบ้าน สงบระงับเกิดพลังเยอะ ใครนั่งเห็นเมื่อชาติที่แล้วเคยบวชเป็นฤาษีชีไพรเคยฝึกมาก่อนเขามีซิกเซน เขาเคยฝึกมาแล้วในป่าในเขาในเหวถ้ำอย่างอาจารย์เป็นต้น แต่เวลาอาจารย์นั่งสมาธิอาจารย์ก็อธิษฐานไม่ขอเห็นอะไรเลย เพราะมันจะไม่เกิดพลัง แล้วต่อไปนะครับ เวลาเรากำหนดอะไรก็แต่นะครับลืมตาขึ้นมาทำหากินตามปกติตามเพศของฆราวาส นึกปุ๊บมันจะได้พัวเลย พวกลูกเรียนไม่จบพวกดื้อรั้น มีลูกเกเรต้องนั่งลูกเรียนจบแน่นอนเทสมาหมดละ มีอยู่รายหนึ่งนะครับลุงอ้วนอยู่ลำปาง ลูกชายเข้าวิศวะสามหาลัยไม่จบ ประเพณกับมหาอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าบอกลุงอ้วนนั่งเถอะ มีลุงอ้วนอยู่คนเดียวที่พอจะทำได้แต่ว่าตอนนี้ลุงอ้วนไม่เชื่อเพราะเป็นคนรุ่นใหม่ เพราะนั้นนั่งเถอะ ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้อายุเกือบเจ็ดสิบแล้วลุงอ้วนยังไม่เลิกนั่งเลย จนลูกชายจบแล้วนะครับไปทำงานแล้วเรียบร้อยหมดแล้วนั่นเป็นวิบากของแต่ละคน นะครับกรรมของลูกก็มีกรรมของเราก็มีลูกทุกคนอยากจบอยากมีงานอยากมีตังค์เยอะๆเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ บางคนเนี่ยจนยิ่งกว่าพ่อกับแม่อีกก็กรรม นะครับมันพัดภาควิบากเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นคนนั่งสมาธินะครับก็จะมี มีคำสอนคำ อุทาหรณ์วันนี้สักแปดข้อแล้วก็เราก็จะอธิบายฟังย่อๆนะครับเราจะได้ปฏิบัติตามกัน เดี๋ยวนะขอใส่แว่นตาก่อน เดี๋ยวนี้ต้องเขียนโฉนดละอายุมากแล้ว เราต้องมีสติในการที่รู้รู้มีสติสติตัวเรานี่สำคัญนะครับ แล้วทำให้เราใจเป็นหนึ่งการตัดสินใจถือว่าเยี่ยมถ้าคนได้สมาธิจะละเอียดรอบคอบแล้วการตัดสินใจถือว่าเยี่ยมมากกล้าได้กล้าเสีย เพราะฉะนั้นตัวเราเนี่ยเวลาคนนั่งภาวนาเนี่ยหนึ่งเห็นบุญ ให้รีบทำ อย่างสร้างองค์พระเขาไปทำกันแล้วไม่ได้ไปแล้วเที่ยวนี้เที่ยวหน้าจะไปอีกมีปัญหาอุปสรรคเลยไม่ได้ไปตายซะก่อน เห็นบุญให้รีบทำบุญ ผ่านมาต้องรีบมีบาททำบาทมีร้อยทำร้อย นะฮะไม่ใช่จำนองบ้านแล้วไปไปทำบุญนั่นก็ไม่เห็นด้วยเขาเรียกสติ ข้อที่สองเห็นเวรกรรมให้รีบวาง อย่านะอยู่ในขอบศีลห้า อย่าเลยศีลห้าไป ตายไปเป็นเป็นเทวดาถ้าเราดูแลนะครับอยู่ในกรอบศีลห้านะครับเราจะรู้ว่าอันนี้มันผิดนะข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่เราจะรู้ด้วยสติของตัวเราเตือนตัวเรามีเกิดปัญญาขึ้นว่าอย่านะ ข้อที่สามเห็นทางสว่างให้มีธรรม เมื่อมีแนวความรู้ของเรื่องบุญเรื่องทานเรื่องทานศีลภาวนาหรือการเรียนรู้ต้องเอามาใส่กะโหลกตัวเองมั่งจะได้ไม่เสียชาติเกิด นะครับรู้จักธรรมะมั่ง ชั่วทำบาปยังทำกันได้ธรรมะทำไม่ได้บุญทานทำไม่ได้มีข้ออ้างเวลาจะตายขึ้นมามาทรมานมากกว่ายิ่งคนที่ไม่ทำบุญนี่ ไปโรงพยาบาลให้ดูนะครับไปสอบประวัติย้อนหลังคนไข้ได้เลย คนไหนทำบุญทำทานเนี่ยนอนหลับสงบไม่มีปัญหา ไปละยายจะไปละมีคนมารับละ แต่คนที่มาทำบุญทานเนี่ยจะไปไหนนะ มันมาแล้วมันจะเอาแม่สามวันห้าวันมันจะมาเอาแน่นอนร้องโวยโวยโวยแล้วก่อนจะตายเขาก็ทุบปวดท้องปวดไส้ปวดหน้าอกมันเอาหมดนะครับนั่นเป็นวิบากกรรม ข้อสี่ครับ เห็นสรณะให้รู้พิจารณา นะครับ ก็คือที่พึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะครับได้เห็นอะไรกันแล้วแต่นะครับที่เป็นบุญเป็นกุศลเกี่ยวกับเรื่องศาสนา อย่าไปปรามาสอย่าไปศึกษาลึกอย่าไปว่าเขานะครับอย่าไปดูถูกเขาอย่าไปเหยียดเขานะครับบางทีเราไม่รู้เรื่องเอง เรากลายเป็นคนโง่ นะครับ พอเขาเฉลยออกมาเสร็จปุ๊บเราฟาวเลยเราไม่น่าเลยไปว่าเขา นะครับกรรมจะสนองกับตัวเรา ข้อที่ห้าครับเห็นชอบคนนินทาให้สงสาร พวกนี้พวกจิตพร่อง จิตไม่สงบ จิตไม่มีบุญเรื่องทานเรื่องศีลภาวนาจะวางไม่ลง พวกนี้ไม่เคยฟังพระเทศน์ พวกนี้ไม่เคยอ่านหนังสือธรรมะ บางคนรู้ละ เฉย เพราะนั้นน่าสงสารกับพวกนี้มากกว่า นะครับ แล้วข้อที่หกครับ เห็นคนชอบ ละลานพวกอันธพาลนะครับให้รีบอโหสิซะ ช่างมัน มันเกเรมันก้าวร้าวช่างมันปล่อยมันอย่าไปยุ่งกับมัน ไม่ใช่ไปเครียดแค้นบางทีมันด่าเราคำเดียวนอนไม่หลับทั้งคืนเลยแล้วมันไปนอนอยู่บ้านมันนอนหัวเราะกัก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 กับลูกกับเมียมันไอเราโดนด่ามานั่งคิดอยู่คนเดียวกูจะฆ่ามึงฆ่ามึงฆ่ามึงอันนั้นละบ้าแล้วเราละบ้าอโหสิไม่เป็น นะครับข้อที่เจ็ด เห็นคนชอบตำหนิ สายพระป่าก็บอกให้กรวดน้ำไปเลย มีเรื่องเล่าว่าอาจารย์สร้างมาสถานธรรมสิบเอ็ดปี พออยู่ดีมีสุขมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งก็โผล่เข้าไปเขาก็บอกว่าไอ้นั่น หลังคาก็ไม่ดี พื้นก็ไม่ดี สถานที่คับแคบ มันต้องกว้างกว่านี้ต้องติดแอร์นะอยู่ที่เมืองกาญจนบุรี แต่ก็ฟังไปเรื่อยๆว่าโอ้มาครั้งแรกก็มาถึงมาสร้างก็มาช่วยกูสร้างตังก็มาให้กูแถมมายืนว่ากูอีกอาจารย์บอกว่าอาจารย์ก็ฟังทนฟังครับเพราะอาจารย์ฝึกมาเยอะแล้วก็ทนฟังได้ครึ่งชั่วโมงเลยมั้ง แล้วบอกว่าอาจารย์ว่าเห็นว่ายังไงที่ผมว่าเนี่ย บอกกูเห็นว่ามึงต้องออกจากค่ายกูอะเดี๋ยวนี้เลย กูรำคาญมึง นะคนชอบตำหนินะไปไหนก็จะได้ว่าเขาคนนี้ไม่สวยคนนี้ปากแหว่งคนนี้คิ้วด้วนคนนี้เขียนคิ้วไม่เท่ากันขนาดไปจ้างเขามาสี่พันข้างละสองพันอ่าคนชอบตำหนิอย่าไปทำอย่างนั้น เรื่องของเขาเรื่องของเราเรื่องของมึงเรื่องของกูอ่ะที่อาจารย์สอนเรื่องของมึงเรื่องของกู บางคนอาจารย์สร้างเสร็จแล้วอาจารย์ขาหนูมีเงินอยู่แปดแสน สร้างบ้านหลังใหญ่ๆให้หนูไว้นอนปฏิบัติธรรมในค่ายของอาจารย์ หนูจะให้แปดแสนเอ่อนะเอ่อหนูอาจารย์จัดการให้หนูด้วยนะหนูจะให้เงินสดเลย อาจารย์บอกกูสร้างจบแล้วมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูหรอกกูเอามึงมานั่งสมาธิดีกว่ามึงไม่ต้องมาให้ตังค์กูหรอกไปเถอะ ไม่ใช่ว่าเขาเรียกเห็นบุญผ่านมาแล้วไม่ทำนะอย่างอาจารย์บอกเฮ้ยไปสร้างพระโว้ยเนี่ยจริงๆลึกๆของอาจารย์คือความรู้สึกที่ดวงอับตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีตอนนี้นะครับไปต่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาโชคอย่างทั้งคนทั้งโบราณเขาว่ากันอย่างนั้นแต่อาจารย์ก็จะพูดตามแนวของหลวงปู่ลีว่าเฮ้ยใครไปสร้างพระตายไปไปตกนรกหลวงปู่ลีเขาว่าอย่างนั้น ท่านก็พาแม่ครัวที่วัดท่านไปเพราะแม่ครัวนั่งสมาธิไม่ไหว พวกนี้ใจบุญ แต่ตายตกนรกแน่เพราะนั่งพวกยายๆป้าๆนั่งสมาธิไม่ไหวท่านก็ออกอุบายว่าไปสร้างพระนะครับพวกยายพวกนั้นเขาก็ไม่ตกนรก ถ้าไม่ตายล่ะก็อยู่เย็นเป็นสุขอ่ะ พระองค์เบ้อเร่อเลยที่เราไปสร้างใช้กายกับใจทรัพย์เล็กน้อยร่วมลงลงขันร่วมกันสร้างเช้าเสร็จ ช่างสร้างเช้าเย็นจบ เมื่อไปองค์พระเจ้าแล้วแม้กระทั่งเทวดาหน้าไหนก็ไม่กล้าเหาะผ่าน ความเคารพ นะสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดในชีวิตของชาวพุทธใครบังอาจบ้างไม่มี ใครเป็นผู้สร้างล่ะก็พวกคุณไง แล้วมันจะพังเมื่อไหร่ล่ะยังอีกนานเขาผ่านไปเขาไหว้แต่ละครั้งได้ไหมล่ะไอ้คนสร้าง ตายไปก็ไปนั่งหัวเราะบนสวรรค์เนี่ย นั่นแหละกูสร้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พวกชาวค่าย เมื่อฟังอันนี้แล้วรุ่นเก่าๆก็จะรู้กันเพราะอาจารย์โพสต์ปุ๊บ ก็จะรู้ทันทีเลยว่าเสาร์นี้อาทิตย์นี้ต้องไปที่นั่นที่นี่ก็จะรู้กันทั้งหมดกลับมาก็อยู่ดีมีสุขในกลุ่มนี้มีคนได้ รู้สึกจะไปเทพระอยู่สามครั้ง ชื่อท็อป ตอนนี้มีรายได้เดือนเอ้ยวันละหนึ่งแสนบาท เมื่อก่อนนี้ตกงานนะครับมหาอาจารย์เนี่ยอาจารย์ ผมช่วยอาจารย์สร้างที่บ่อพลอยอ่ะไม่เป็นไร นะช่วยกันไปนะอดทนเอากูก็ไม่มีมึงก็ไม่มีเดี๋ยวนี้นะครับได้ได้วันละนะครับ นี่รายแรกนะครับ รายที่สองมีคนมาจ้างให้ดูแลเงิน ในกิจการของนิติพลคลินิกวงเงินหมื่นกว่าล้านสามร้อยสามสิบกว่าสาขา ก็ลงจากองค์พระมายังไม่ทันล้างมือแล้วครับโทรศัพท์เข้า ชื่ออู ขายแอมเบเลี้ยงแม่อยู่ โอ้ยไปเทพระกับอาจารย์นะเองเป็นผู้ชายขึ้นไปยอดยอดสูงมัน นะครับนะพวกผู้หญิงเขาก็ไปตักปูนเรียงเรียงกันไปจะได้บุญบุญเท่ากันพาแม่ไปด้วยจะได้ไม่ทุกข์ไม่ยาก แค่องค์เดียวลงมาครับโทรศัพท์เข้ามึงอยู่ไหนไปจัดการให้กูด้วย มีหน้าที่ดูแลกิจการกูทั้งหมด ของนิติพลคลินิกแล้วก็ได้เงินสูงและปันผลต่างหากนั่นผล ผลจากการที่ภาวนาด้วยเห็นไหมครับ แล้วสร้างพระด้วย ที่เรามาในวันนี้หนึ่ง เรามารักษาศีล มีศีล สองทานทานกับศาสนาก็คือการสร้างโบสถ์ศาลาวิหารสร้างพระทาน วัตถุทาน ก็จะตายไปในอนุสรณ์ของคนใจบุญจากพวกท่าน ทานกับคน คนที่ต่ำต้อยกว่าเราด้อยกว่าเราอย่าเหยียดเขาช่วยเขา สักวันเราตกทุกข์ได้ยากนะครับ ก็จะมีสิ่งแบบดลบันดาลเทวดาฟ้าดินทำให้เราบรรลุเป้าหมายมีคนมาช่วยเราได้ อาจารย์เคยตกทุกข์ได้ยากตอนไปภูพาน ไปธุดงค์อยู่ในป่าก็ในกลุ่มของพระธุดงค์ด้วยกันแต่อาจารย์เป็นฆราวาส ตอนอาจารย์สมัยสอนหนังสือที่มหาลัยเป็นอาจารย์สอน สอนเสร็จก็ทานข้าวตอนสิบโมงกว่า เหลือบไปเห็นแม่หมาแม่ลูกอ่อน เพิ่งออกลูกใหม่ๆ อาจารย์ทานข้าวอาจารย์ก็ทานไม่ลงนึกถึงว่ามันจะต้องเอานมไปให้ลูกมัน มันก็สามาหากินคนก็เตะซ้ายเตะขวา อาจารย์เรียกแม่ค้าบอกช่วยสั่งข้าวมันไก่ให้สองกล่อง เขาก็ว่าอาจารย์ไปทานบ้านแล้วอืมก็ว่า พอเสร็จแล้วอาจารย์ก็วางไว้ตรงตรงเท้าของตรงเก้าอี้ของอาจารย์แล้วให้หมากิน นะครับเขาก็กินอร่อยอร่อยเข้าตามภาษาของเขาแล้วก็ไป แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าทำทานกับสัตว์นะครับก็ทำไปเถอะมันเกิดมามีกรรมมันรู้เหมือนอย่างพวกเราแต่ว่ากรรมมันมีมันเป็นแค่แค่สัตว์มันเกิดเป็นคนไม่ได้บุญมันไม่ถึง อนิจจังทุกขังมันไม่เที่ยง ช่างมันช่วยมันไปเถอะ ในช่วงที่เข้าป่าธุดงค์แถวภูลังกาภูพาน อธิษฐานจิตเก้าคืนเก้าวันเก้าคืน ถ้าไม่บรรลุเป้าหมายไม่ครบวันก็จะไปลงจากในถ้ำจะลงจากยอดดอย เกิด เกิดอาเพศขึ้นอาหารหมดเรื่องเรื่องพวกเด็กวัดกับเณรน้อย กินขนม แล้วกินกับข้าวก็เล่น หลวงปู่หลวงตาหลวงพี่หลวงปู่หลวงตาหลวงน้าหลวงอาก็ถอนสัจจะหมดเลย มีจารย์คนเดียว ไม่ มาแล้วมีเวลาน้อย ชีวิตนี้สั้นนัก ราชการอีกภาวนาอีกช่วยคนอีกมันลำบากเหลือเกินนะครับ อาจารย์ก็เลยจำเป็น อยู่ อยู่อีกสองคืน ในช่วงตอนห้าโมงเย็นอยู่ในถ้ำวัวจำได้ครับมีนายพรานเดินผ่าโผล่ขึ้นมาตกใจเจออาจารย์นุ่งขาวขาว เขาบอกว่าอ้าวแล้วพี่ไม่ลงอ่ะพวกพระหลวงปู่หลวงตาพระธุดงค์เขาลงกันหมดแล้วอ๋อเขาถอนสัจจะก็หมดแล้วผมไม่ถอนสัจจะหรอกครับ ผมไม่ถอนสัจจะหรอกครับ แล้วอาจารย์มีกับข้าวกับปลาอะไรกินหรือเปล่าไม่มีครับ คิดว่าสองคืนสองวันคงไม่ไม่ถึงกับตายหรอกมีน้ำต้มก็พอละ คิดว่าตัดใจ เอางี้ละอาจารย์เดี๋ยวผมจะรับผิดชอบให้นั่นเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะพรุ่งนี้ตีห้าผมจะเอากับข้าวมาให้อาจารย์อย่างดีเลยนะครับเองจะเอาตังค์ที่ไหนเองเป็นในพานพอดีอาจารย์พกตังค์ไปถ้าตังค์อยู่ในป่าไม่มีความหมาย เองเอาไปพันนะ ซื้อกับข้าวให้มันได้สองวันเนี่ยแล้วเองเอาไปอีกพันหนึ่งค่าน้ำใจของเอง กูก็นึกว่ากูอดตายเหมือนกันล่ะกูก็กะตายแม่งตรงนี้ล่ะ ตอนนี้ตอนเย็นยังมีอะไรกินเปล่าล่ะไม่มีอ่ะ มันก็น่ารักครับ เดี๋ยวอาหารเย็นเดี๋ยวผมไปกินที่บ้าน มีข้าวเหนียวอยู่ปั้นหนึ่ง มีพริกอยู่สองสองเม็ด มีเกลืออยู่เม็ดหนึ่ง อาจารย์กินเป็นไหมเป็น ไม่เป็นกูก็ตายสิวะนะครับ นั่นแหละก็คืออาจารย์ก็นั่งสมาธิต่อกลางคืนอาจารย์ก็เห็นเห็นว่าแม่หมามันก็คงจะอวยพรให้อาจารย์คงใส่จะคราวนั้นแหละครับอาจารย์เอ๊ะทำไมเราไม่อดวะเรามีแม่หมาลูกอ่อนครั้งที่มหาลัยครับเขาคงจะให้ศีลให้พรอาจารย์ไว้อาจารย์เลยไม่อดนี่คืออานิสงส์ของการให้ไม่ต้องรอตายละครับชาติปัจจุบันนี้มันก็ได้เห็นบางสิ่งบางอย่าง กฎแห่งกรรมมันมีอยู่ นะครับเพราะนั้นก็ตั้งใจดีๆอ่ะคราวนี้อ่ะหลับเลย แล้วคงเป็นข้อสุดท้ายแล้วครับข้อที่แปด เห็นคนโกรธอย่าไปเกลียดเขา คนบางคนเนี่ยโกรธได้ทั้งวัน บอกข่าวดีให้ครับถ้าเจอคนอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับให้ยิ้มยิ้มแล้วเดินหนีไปซะ ดูที่มันจะโกรธกับใคร แล้วเผลอมันก็ยืนโกรธกับต้นไม้ครับ พอมันโกรธอย่างนี้เป็นนิสัยแล้วไม่มีใครเอาด้วยครับก็หมดสังคม นะครับอยู่ด้วยกันพึ่งพาอาศัยกันคนรวยกับคนจนอาจารย์เคยสอน เศรษฐีรถคว่ำคนจนเก็บขยะเสือกไปด่าเขาก่อนเสือกรถคว่ำ ไอ้คนนั้นเดินผ่านไปกำลังเก็บขยะอยู่เห็นรถคว่ำพอมองหน้าไปไอ้นี่เคยด่ากูเมื่อกี้เนี่ยว่ะ ช่างหัวมึงมันก็ติดอยู่ตรงนั้นในรถ นะอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับกรรมใครกรรมมันเมตตาไว้ นะครับแล้วก็เรื่องการนั่งสมาธินะครับถ้าเดือดร้อนหรืออะไรก็ให้มาที่นี่ทุกวันเสาร์จนกว่าจะชินแล้วเราค่อยว่ากันแล้วต่อไปก็จะฝึกนะครับวันเสาร์นี่ก็ไปฝึกที่สนามใหญ่คือที่บ่อพลอยกาญจนบุรี ที่นั่นจะมีเขตวิปัสสนากรรมฐานเขาเรียกปิดวาจา นะครับอีกเพศประเภทหนึ่งประเภทแรกเข้าไปเลยผู้ยังไม่ชินไม่คล่อง นะครับเป็นพวกที่หัดใหม่ พวกนี้เขาเรียก พวกฝึกพื้นฐาน อาจารย์ชอบแซวว่าพวกกลัวผี กลางคืนอยู่บนศาลาแล้วเดินลงศาลามันจะเกาะกันเป็นกลุ่มกลัวผี แต่พวกปิดวาจาเนี่ยก็จะไปนั่งเข้มตอนนี้มีประมาณสามสิบคนรุ่นแรกก็ใช้ได้ครับก็จะฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าจะ มีพลังจิตที่เข้มขึ้นจะได้ช่วยอาจารย์ได้ในอนาคตตอนนี้อาจารย์หกสิบห้าแล้ว คนเก่าก็จะมาคนไอ้คนเก่าก็จะไปคนใหม่ก็จะมานะครับมันก็ต้องลำลากันเป็นของธรรมดา สร้างไว้นะครับแล้วก็ให้ฟรีทั้งหมดสามมื้อ นะครับถ้าใครไม่สะใจก็กินสี่ถึงห้ามื้อก็ได้แต่แก้วไปเอง นะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับในช่วงนี้วันนี้ลูกศิษย์บางกลุ่มพวกเก่าๆก็ไป งานหลวงพ่อคูณ บางกลุ่มก็ไปวัดดอนมะนาว พวกนี้อาจารย์ก็จะตามไปนะครับแล้วก็จะเลยไปเมืองกาญต่ออีก ก็ไม่มีอะไรแล้วครับแปดข้อนี้นะครับขอให้ตั้งอกตั้งใจกันละกันอ่ะพนมมือขึ้น ผลบุญที่ท่านทั้งหลายที่ตั้งอกตั้งใจมาในวันนี้อุตส่าห์มาร่ำเรียนวิชาของพระพุทธเจ้า ในการเดินจงกรมหรือภาวนาเป็นพื้นฐานของชีวิตพวกท่าน ขอให้พวกท่านรวยรุ่งอยู่มีสุขเงินทองไหลมาเทมานึกและก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเธอ